เมื่อปีพ.ศ. 2524 หนูอารีมีอายุ 20 ปี ถ้าหากนับต่อมาจนถึงปีพ.ศ. 2534 นี้ เธอก็จะมีอายุ 30 ปี แต่น่าเสียดายด้วยสภาพแวดล้อมและเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้น ที่บีบรัดและกระทบกระเทือนความรู้สึก ทำให้จิตใจของคนที่สมควรจะอ่อนโยนให้หยาบกระด้างก่อกรรมจองเวร วนเวียนติดต่อกันไปได้อย่างแทบไม่น่าเชื่อ นับถอยหลังไปเมื่อหลายปีก่อนโน้น ภาพของคนไทยชาวอีสาน ผู้อพยพโยกย้ายถอยหลังเข้าป่าดง แสวงหาที่ดินทำกิน ใครไปถึงก่อน ได้พบเห็นว่าที่ใดดินดีมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ก็บอกต่อกันไปตามสายเครือญาติ แล้วทยอยอพยพตามกันมา จากป่าดิบดงทึบ ค่อยสร้างบ้านเรือนขึ้นทีละหลังสองหลัง จนกระทั่งกลายเป็นหมู่บ้าน แต่ขณะนั้นก็ยังนับว่าไกลหูไกลตาบ้านเมือง ผู้ที่มีอาวุธเท่านั้นจึงเป็นผู้สร้างกฎหมาย ภาพนั้นก็คือ ผัวหนุ่มเมียสาวคู่หนึ่ง กับเพื่อนบ้านอีก 2-3 ครัวเรือน ได้อพยพออกจากบ้านโศกคลอง จังหวัดมหาสารคาม ไปอยู่ที่ป่าดงมูล อันเป็นชายแดนเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ แต่ก่อนนั้น ดงมูลเป็นป่าทึบ ในยามแล้งมีเส้นทางเล็กๆติดต่อกับทางในเมือง แต่ถ้าเป็นยามฝนเส้นทางถูกตัดขาดก็ต้องอยู่โดดเดี่ยว ไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอก แต่สภาพเช่นนี้ก็ไม่เป็นที่ครั่นคร้าม ผู้คนยังหลั่งไหลเข้ามา ทั้งจากอุดรธานี ขอนแก่นและเลย หมู่บ้านจึงเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว สองผัวเมียคู่นี้เริ่มก่อร่างสร้างตัว ปีแรกๆก็ปลูกมัน ปลูกข้าวโพด สร้างกระท่อมหลังเล็กๆเป็นที่อยู่อาศัย แต่อีกไม่กี่ปีต่อมาก็สามารถเก็บเงินสร้างบ้านไม้2ชั้นขึ้นหลังหนึ่ง โดยชั้นล่างสร้างเป็นห้องโล่งๆ ใช้เป็นที่ขายของ ซึ่งภาษาท้องถิ่นในแถบนั้นเขาเรียกว่าตึก หรือตึกขายของ ข้าวของที่สองผัวเมียไปซื้อมาขาย ก็มีพวกผงซักฟอก สบู่ ยาสีฟัน กับข้าว และเหล้า การสร้างตัวของผัวเมียคู่นี้ได้พัฒนาไปพร้อมๆกับบ้านเมือง จากหมู่บ้านที่มีบ้านไม่กี่หลังคาเรือน ก็มีมาเพิ่มเป็นหลายหลัง เรียกชื่อว่าหมู่บ้านหนองหิน จากทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นทางดินเล็กๆ ก็กลายมาเป็นทางลูกรัง มีรถสองแถววิ่งเข้าอำเภอวันละ1เที่ยว และมีโรงเรียนระดับชั้นประถม ในช่วงชีวิตที่สองผัวเมียพอลืมตาอ้าปากได้ หนูอารีก็ถือกำเนิดลืมตาขึ้นมาดูโลก เธอเป็นเด็กเลี้ยงง่าย มีร่างกายแข็งแรง ไม่ร้องกวนโยเย ต่อมาเมื่ออายุได้ 7-8 ขวบ เธอก็ได้เข้าโรงเรียน เธอเป็นเด็กพูดน้อย แต่ก็ขยันขันแข็ง และมีใจคอเด็ดเดี่ยว เย็นวันหนึ่ง เมื่อโรงเรียนเลิก หนูอารีเดินกลับบ้านพร้อมเพื่อนๆ ชายหญิง พอถึงระหว่างกลางทาง เด็กชายคนหนึ่งที่มีรูปร่างโตกว่า วิ่งหยอกเย้ากัน และมาชนเธอล้มลง กระติบข้าวที่เธอสะพายอยู่ถูกทับบี้แบน เธอร้องด่าด้วยความโมโห เด็กชายคนนั้นก็ด่าตอบไม่ยอมแพ้ เกิดการทะเลาะวิวาทกัน เด็กชายคนนั้นตรงเข้าชกต่อย หนูอารี แม้เป็นหญิงแต่ก็สู้ยิบตา เธอใช้ปากกัดตีนถีบ เธอถูกชกล้ม แต่พอลุกขึ้นได้ก็กระโจนเข้าใส่ ทั้งหยิกทั้งข่วนไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว จนกระทั่งมีคนมาแยก การต่อสู้จึงได้ยุติ ปากของเธอบวมเจอขอบตาเขียว วันนั้นเธอเดินขโยกขยเยกกลับบ้าน โดยที่ไม่มีใครเห็นน้ำตาของเธอแม้แต่หยดเดียว ชีวิตคนเอาแน่ไม่ค่อยได้ ขึ้นขึ้นลงลงลุ่มลุ่มดอนดอน บางครั้งเหมือนเรือลอยล่องกลางคลื่นลม บางทีโชคร้ายถูกคลื่นซัดครั้งเดียวเรือก็ล่มลงทั้งลำ เป็นเพราะแรงอะไร เจ้าของชีวิตเขาไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น แต่มันเป็นและร้ายแรงสุดคาดคิด หนูอารีเมื่อเรียนจบก็ไม่เรียนต่อออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน ถึงแม้ว่าทางบ้านมีตึกขายของ แต่ก็เป็นเพียงการค้าเล็กๆน้อยๆ หมู่บ้านชาวไร่ชาวนาที่ห่างไกลความเจริญ และไม่ใช่หน้าเก็บเกี่ยว จะมีเงินที่ไหนมาแพร่สะพัด เพียงได้กำไรวันละ 40-50 บาทก็นับว่าดีถมไปแล้ว ดังนั้นในขณะที่แม่อยู่บ้านขายของ พ่อของเธอก็ยังคงทำไร่เหมือนอย่างที่เคยทำ ในช่วงที่เกิดความขัดแย้งของคนสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือเจ้าหน้าที่บ้านเมือง อีกฝ่ายหนึ่งคือผู้ต้องการล้มล้างอำนาจของบ้านเมือง ฝ่ายบ้านเมืองส่งกำลังอส.เข้ามาตั้งค่ายอยู่ตรงปากทางเข้าหมู่บ้าน ส่วนอีกฝ่ายที่ต่อต้านก็ส่งกำลังทหารเข้ามาซุ่มซ่อนอยู่ในป่า มันก็เหมือนวัวสองตัวชนกัน มีชาวบ้านอยู่ตรงกลาง จะหลบหลีกไปข้างไหนจึงจะพ้นเขาแหลม กองกำลังอส.ที่ออกลาดตระเวนรอบหมู่บ้านถูกกองกำลังในป่าดักซุ่มโจมตีได้รับบาดเจ็บล้มตายลง ใครก็ไม่รู้ไปรายงานว่าพ่อของหนูอารีเป็นสายลับ คอยส่งข่าวความเคลื่อนไหวของฝ่ายบ้านเมืองให้พวกทหารป่ารู้ เย็นวันหนึ่งในฤดูหนาว ดวงตะวันใกล้จะลับเหลี่ยมเขา ลมภูเขาพัดความหนาวมาเย็นจะเยือก หนูอารีนั่งก่อไฟผิงอยู่หน้าบ้าน พ่อกำลังขายของส่วนแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัว มีอส.2 คนสะพายปืนมาซื้อเหล้า ในขณะที่พ่อหันหลังยื่นมือจะหยิบขวดเหล้าข้างฝา ทันใดนั้นเสียงปืนก็แผดรัว ร่างพ่อกระเด็นไปติดข้างฝา และก็รูดลงกองอยู่กับพื้น แม่วิ่งออกมาจากในครัวพอมาถึงกลางร้านก็ทะลึ่งผวาขึ้นสุดตัว แม่ใส่เสื้อสีขาว ที่ช่องท้องของแม่มีจุดเล็กๆเป็นวงๆหลายจุด เพียงชั่วประเดี๋ยวเดียวจุดแดงนั้นก็ซึมซ่านเป็นดอกดวงโตๆ แม่ยกมือข้างหนึ่งกุมท้องอีกมือหนึ่งยื่นชูมาข้างหน้า ปากอ้าตาเหลือกค้างก้าวสเปะสปะออกมาอีก 3-4 ก้าว และก็ล้มคว่ำลงหน้าบ้าน เหตุการณ์ผ่านไปเหมือนฝัน พ่อตายแล้วแม่ตายแล้ว หนูอารีได้แต่ร่ำร้องอยู่อย่างนั้นเธอวิ่งเข้ากอดร่างแม่แล้วก็โผล่เข้ากอดร่างพ่อ เธอจำไม่ได้หรอกว่าวันนั้นใครมาดึงร่างของเธอออกไป ในปีเกิดเหตุเธอมีอายุ12ย่างเข้า13ปี เมื่อสิ้นพ่อและแม่แล้วเธอก็อาศัยอยู่กับลุง ซึ่งอยู่ภายในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเอง เธอช่วยลุงทำงานบ้านและงานในไร่ ในขณะที่ออกทำไร่ก็มีคนในป่าเข้ามาปลุกระดมจัดตั้งเธอและเพื่อนหญิงรุ่นราวคราวเดียวกันเป็นหน่วยหนึ่งมี3คน เขาให้การศึกษาทางการเมืองให้เรียนรู้วิชาพยาบาลฝึกการฉีดยาและแทงเข็ม จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2518 หนูอารีมีอายุย่างเข้า15ปีเธอและเพื่อนก็ได้เข้าร่วมกับกองกำลังในป่า ทำหน้าที่เป็นพยาบาลควบคู่กับงานการเมือง ออกปลุกระดมมวลชนในละแวกหมู่บ้านที่เธอเคยอาศัยอยู่นั้น หนูอารีโตเป็นสาวแล้วมีรูปร่างเข้มแข็งบึกบึน อีกทั้งเธอเคยมีความเครียดแค้น จิตใจของเธอยิ่งฮึกห้าวเหิมหาญ เมื่อเข้าไปอยู่ในป่าเธอเรียกร้องแต่อยากออกศึก แต่เธอทำงานในหน่วยพยาบาล โอกาสที่จะได้สู้รบไม่ค่อยมี จนกระทั่งในวันหนึ่ง มีสายลับเข้ามารายงานว่า ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านเอาใจออกห่างไปเข้าข้างฝ่ายบ้านเมืองคอยรายงานความเคลื่อนไหวของกองกำลังในป่าให้ทางฝ่ายบ้านเมืองได้รับรู้ แล้วทางหน่วยเหนือก็มีคำสั่งว่าให้ฆ่าชายคนนั้นเสีย ตามธรรมดาหญิงสาวทั่วไปมักมีใจอ่อนไหว กลัวการฆ่าฟันไม่กล้าออกสู้รบ ดังนั้นถ้าคราวใดจะมีการฆ่าสปายสายลับ ทางผู้บัญชามักจะออกคำสั่งให้ผู้นำหญิงออกไปฝึกฆ่าคนด้วยเสมอ ซึ่งหากหญิงใดได้รับคำสั่งก็มักจะหาทางบ่ายเบี่ยง แต่สำหรับหนูอารีเมื่อรู้ข่าวเธอก็รีบเสนอตัวขึ้นก่อนทันที ตามปกติสายลับผู้นั้นจะออกมาทำไร่แต่เช้า หนูอารีก็ออกไปกับหน่วยทหารที่ได้รับคำสั่ง ดักซุ่มรอจับตัวสายลับที่อยู่ริมทางชายป่า เช้าวันนี้ก่อนเคลื่อนออกจากที่ตั้ง เธอได้ขอเปลี่ยนปืนจากปืนสั้นเป็นปืนยาว เธอกะจะยิงรัวเข้าใส่มันอย่างไม่ยั้งมือ ให้มันตายเหมือนกับที่พ่อและแม่เธอถูกยิงใส่ ให้สมกับความแค้นที่สุมแน่นอัดอก แต่น่าเสียดายที่มีคำสั่งให้ฆ่าโดยไม่ใช้เสียง ในขณะที่ยืนซุ่มดักรอ เธอก็เฝ้าจดจ้องไปที่ต้นทางด้วยสายตาคมวาว อีกไม่นานนักเหยื่อของเธอก็เดินโผล่พ้นโค้งทาง พอได้ระยะ พวกเธอก็กรูกันออกมาห้อมล้อม ใช้ปืนจี้บังคับไม่ให้สายลับเคลื่อนไหว ใช้เชือกมัดสองมือไพล่หลัง แล้วดันหลังดันไหล่ให้สายลับผู้นั้นเดินหน้าเข้าป่าลึก มีใครบ้างเล่าที่ไม่กลัวตาย ยิ่งรู้ตัวว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าตัวต้องตายแน่ๆ สายลับผู้นั้นก็แข้งขาสั่นก้าวเท้าไม่ออก แต่อีกเพียงชั่วครู่คล้ายกับจะคิดได้ว่าไหนๆก็จะตายแล้วต้องลองดิ้นรนเพื่อจะพาชีวิตรอด สายลับขยับตัวตั้งท่าจะวิ่งหนี แต่หนูอารีนั้นคอยจ้องสังเกตท่าทีอยู่แล้ว เธอวิ่งดักหน้า พร้อมดาบปลายปืนแหลมเปียบขาววาววับที่ติดปลายปืนเตรียมเอาไว้แต่ทีแรกแล้ว ก็แทงเสยสวบเข้าที่ช่องท้อง สายลับผู้นั้นสะดุ้งเฮือกสุดตัว สองมือกุมท้องตรงที่ถูกแทง เหมือนโลกหยุดหมุนเพียงชั่วขณะหนึ่ง ปลายดาบยังเสียบคา ผู้ถูกแทงตาเบิ่งโพลงจ้องสบตากับผู้แทงอย่างอาฆาตแค้น ผู้แทงจ้องตอบด้วยแววตาเพชฌฆาต สะใจ หนำใจที่ได้กระทำสมความแค้น และแล้วปลายดาบก็ถูกกระชากออกอย่างรวดเร็ว แล้วแทงเสยกลับเข้าไปอีกสวบสวบ เสื้อคอกลมสีขาวที่สายลับสวมใส่กลายเป็นรูพรุนตรงช่องท้อง จากจุดเล็กๆกลายเป็นดอกดวงโตๆ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ร่างสายลับล้มโครมคว่ำหน้ากับพื้นริมทาง ความกล้าหาญชาญชัยของหนูอารีได้รับการกล่าวขานด้วยความยกย่องชมเชย การปฏิบัติงานของเธอมีความก้าวหน้า ในต้นปีพ.ศ. 2519 เธอถูกส่งไปเรียนวิชาพยาบาลเพิ่มเติมที่แนวหลัง โดยต้องข้ามแม่น้ำโขงไปยังที่ตั้งซึ่งอยู่ในเขตประเทศลาว จนถึงต้นปีพ.ศ. 2521 เธอก็เรียนจบแล้วถูกส่งตัวกลับมาปฏิบัติงานในพื้นที่เดิม เพราะเหตุการณ์ต่อมากองกำลังในป่าได้รับความลำบาก ด้วยถูกทางบ้านเมืองปิดล้อม ข้าวสารและหยูกยาอัตคัดขาดแคลน ต้นเดือนมกราปีพ.ศ. 2524 กองกำลังในป่าฝากชาวบ้านผู้หนึ่งซื้อข้าวได้5 กระสอบ เขาจะนำมาส่งให้ตอนหัวค่ำนัดไปเอาที่จุดนัดพบริมทาง ครั้งนี้หน่วยทหารและหน่วยพยาบาลรวมกำลังกันออกจากที่ตั้งไปขนข้าว เริ่มเคลื่อนพลเมื่อตอน3 โมงเช้า ในช่วงนี้ประชาชนถูกทางบ้านเมืองช่วงชิง แปรพักกลับไปก็มาก ฐานที่ตั้งต้องถอยเข้าป่าลึก กว่าจะเข้าใกล้จุดนัดก็เกือบ6 โมงเย็นแล้ว ยามนี้อากาศหนาว ดวงตะวันโรยแสงเพิ่งจะลับเหลี่ยมเขา ยามหนาวนี้ค่ำเร็ว ท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่นมัวซัว บนทางเดินเท้าเล็กๆชายป่า เงาร่างสีทึมทึบก้าวเดินเรียงเป็นแถว มุ่งหน้าเข้าหาจุดนัด ทันใดนั้น เสียงปืนจากชัยภูมิอันเป็นพื้นที่สูงข้างทางก็ระเบิดดังรัวออกมาอย่างถี่ยิบ ผสานเสียงระเบิดขว้างดังตูมตูมจนหูดับตับไหม้ หากมองไปแต่เพียงจุดเล็กๆข้างทาง ร่างของหนูอารีสะดุ้งผวาเฮือกขึ้นทั้งตัวแล้วก็ล้มลง เธอพลิกตัวตะแคงข้างขึ้นได้อย่างยากเย็น เงยหน้ามองแสงไฟที่แลบออกจากปากกระบอกปืนของฝ่ายที่ดักซุ่มยิง ไอ้คนที่ไปซื้อข้าวมันแปรพักไปเข้าข้างฝ่ายศัตรู มันหมอบซุ่มอยู่ตรงนั้น เธอจะต้องยิง มือหนึ่งเธอยกขึ้นกุมหน้าท้อง ที่สายเลือดกำลังไหลออกมารินๆ อีกมือหนึ่งเธอแตะซองปืนพกตรงโคนขาหวังจะยิงตอบโต้ แต่เธอต้องสะดุ้งบาดแผลตรงช่องท้องเสียวปลาบ เรี่ยวแรงของเธอสูญสิ้นสายตาพร่ามัว แล้วก็มืดสนิทหมอบฟุบเงียบหายไปกับสีดำยามราตรี